สมัยคนเก่าที่เราว่าโง่ ท่านยังสร้างเมืองใหญ่โต ให้หลานลูกอยู่สบายแล้วเราทายาท ที่บอกฉลาดเหลือหลายมีบ้างไหมสักรายสร้างความหมายเหนือคนโง่นี้ หวังเพียงโกยกอบทั้งชอบทั้งผิด สร้างความร่ำรวยสุดฤทธิ์ ที่ชิดอันดับเศรษฐี ทรัพยากรโดนกร่อนจนเกือบไม่มีต้นไม้แร่ใต้นาทีขุนเขาคีรีก็โดนทำลาย ทุกเม็ดทรายกรวดยายทั่วตาปูพลีร่างพีเรือราดปู ปนอยู่ทุกเม็ดกรวดทรายได้แผ่นดินนี้ที่มีสินทรัพย์มากมายเราขุดเราโค่นไปขายเหมือนเฉือนเนื้อกายไทยบรรพกาล ไม่มีเติมต่อเห็นมีเพียงตัด สร้างความร่ำรวยทางลัด จ้องนัดพวกผลัดกันพลาน ท่านรวยพร้อมทรัพย์จากทรัพย์คนโง่โบราณดอกไม้ซื้อใส่ในพานบูชาวิญญาณท่านไหมสักช่อ ไม่มีเติมต่อเห็นมีเพียงตัด สร้างความร่ำรวยทางลัด จ้องนัดพวกผลัดกันพลาน ท่านรวยพร้อมทรัพย์จากทรัพย์คนโง่โบราณดอกไม้ซื้อใส่ในพานบูชาวิญญาณท่านไหมสักช่อ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการศิลป์สโมสรนะคะ วันนี้พบกับดิฉันอภิยาฉายจันทิพย์ค่ะ วันนี้ต้อนรับคุณผู้ชมยามบ่ายด้วยบทเพลงทรัพย์สินคนเก่านะคะ เพลงนี้ขับร้องเมื่อสักครู่ค่ะ จากน้ำเสียงของศิลปินแห่งชาตินะคะ คุณชัยชนะบุญณโชติค่ะ ถ้าเกิดว่านึกถึงบทเพลงนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมก็อาจจะนึกถึงน้ำเสียงแว่วหวานออดอ้อนของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งขับร้องไว้จนโด่งดังไปทั่วประเทศด้วยนะคะในวันที่ 13 มิถุนายนนี้แล้วค่ะ เป็นการครบรอบการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งคนนี้นะคะ ครบรอบ 21 ปีแล้ว มีหลายงานที่จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึง รวมไปถึงคอนเสิร์ตที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษทั้ง 4 ท่านค่ะ ที่จะมาร่วมรำลึกถึงราชินีเพลงลูกทุ่งนะคะท่านแรกค่ะครูไพจิตรสุภวรีค่ะ ท่านเป็นนักแต่งเพลงนะคะ เป็นประธานมูลนิธิพุ่มพวงดวงจันทร์ประธานสมัชชาศิลปินแห่งประเทศไทยค่ะ ท่านที่2นะคะ คุณอาชัยชนะบุญณโชติศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งปี 2541 ค่ะ ศิลปินแห่งชาติอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณแม่ขวัญจิตศรีประจันค่ะ มาจากสุพรรณบุรีเลยนะคะวันนี้กับตำแหน่งศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงพื้นบ้านอีแซลปี 2539 และคนใกล้ตัวดิฉันที่สุดค่ะ คุณอาสดใสรุ่งโพทองนะคะ ท่านเป็นอุปนายกค่ะสายลิขสิทธิ์สมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งด้วย สวัสดีทั้ง 4 ท่านค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แหมวันนี้แต่ละคนนี่ถือว่าเป็นครูของคุณพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ทุกคนเลยนะคะ และแต่ละคนก็ถือว่าอยู่ใน ช่วงแต่ละยุคแต่ละสมัยของคุณพึ่งด้วย ขอเริ่มที่คุณอาชัยชนะก่อนค่ะ พูดถึงความผูกพันกับนักร้องลูกทุ่งคนนี้สักหน่อยค่ะอา
ครับความผูกพันกับ พุ่มพวงดวงจันทร์นะหรือว่าหนูพึ่งคนนี้นะครับ
ค่ะ
ไอ้ผมเองก็ รักใคร่เธอเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับ เพราะว่า ตอนที่ เธอเข้ามาอยู่กับวงไวยพจน์เพชรสุพรรณตอนนั้นมานะก็
ค่ะ
รับมาจาก วัด หนองตำลึงนั่นแหละใกล้ๆวัดทับกระดานนะตอนนั้นอายุประมาณสัก10
ค่ะ
หรือ 11 ขวบ
ค่ะ
ยังผอมตัวเล็กดำดำนะฮะ
ตอนนั้นฉายาเพลงน่าจะยังไม่ใช่พุ่มพวงดวงจันทร์ใช่ไหมคุณอา
ครับตอนที่เขามาร้องเพลงให้ไวยพจน์ฟังไวยพจน์ก็
ค่ะ
ฟังเสียงเขาแล้วก็นึกไปถึงน้ำอ้อยพรวิเชียร
อ่า
เขาบอกว่าเขานำเพลงของ น้ำอ้อยมาร้อง
ค่ะ
ไวยพจน์ก็บอกว่าเอาละเขาเนี่ยเจอแล้วเมื่อฟังเสียงน้ำอ้อยมาแล้วตอนนี้มาเจอน้ำผึ้งบ้างเขาว่านะใครจะหวานกว่ากันว่ากันนะเขาก็เลยตั้ง
อืม อ๋อ โหต่างคนต่างหวานเลยค่ะ
ชื่อให้ว่าเป็นน้ำผึ้งเพชรสุพรรณ
ค่ะ
ครับผม
ตอนนั้นคือได้เจอก็คือในวงของคุณอาไวยพจน์
ครับผม
ได้มีโอกาสได้สอนเทคนิคการร้องหรือว่าพูดคุยอะไรกันบ้างคะ
ครับ ไอตอนเมื่อมาตอนเล็กๆที่เขาเริ่มร้องเพลงนะก็ไวยพจน์เพชรสุพรรณก็แต่ง เพลงแก้วรอพี่ให้ร้อง
ค่ะ
แล้วก็อีกเพลงนึงคือเพลงนักร้องบ้านนอก
อืม
ผมก็บอกว่าร้องเพลงแบบนี้มันต้องร้องมีลูกโยนลูกหยอด
ค่ะ อ่า
ลูกเอื้อนลูกเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะว่าเมื่อสุริยนต์ยามสนธยาหมู่นกกาก็บินมา
อืม
สู่รัง
อ่า
เขาก็ทำได้
ค่ะ
และทำได้ดีด้วย
ถือว่าเป็นพรสวรรค์เลยใช่ไหมคะ
ครับ เนี่ยขนาดว่า ความรู้ของเธอนะก็ว่าก็ทราบข่าวว่าเรียนจบแค่ป.2 แล้วไงเนี่ยโอ้โหนี่
ค่ะ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
ครับยังความจำแล้วก็เก่งสู้อย่างผมนี่เรียนจบออกฟอร์ดมายังสู้ไม่ได้นะเนี่ย
อืม อ่านะคะ
นะ
อันนี้ก็เป็นความสามารถส่วนตัวนะคะครู
หัวเราะทำไมครับ พูดเล่นพูดเล่น
ค่ะมาถึงคนบ้านเดียวกันบ้างคุณแม่คะได้สนิทสนมคุ้นเคยกันจริงๆเนี่ยเป็นช่วงชีวิตไหนของคุณพึ่งคะ
ครับ
จะเป็น ระยะระยะ
ค่ะ
ช่วงที่เขาเข้ามาอยู่กับครูไวยพจน์ใหม่ๆก็เวลาพี่ไวยพจน์เนี่ยขาดนักร้องเรียกว่านักร้องหลักไม่มีเนี่ยก็ต้องทิ้งลูกอ่อนไปช่วยร้อง
ค่ะ
แล้วก็จะไปรู้จักกันช่วงนั้นแล้วก็เขาเรียกป้าขวัญจิตอยู่ในตอนนู้นนะแล้วก็ไปพี่ไวยพจน์ไปเล่นกับคนดูก็ไม่ค่อยมากอะไรเขาก็จะปรึกษากันว่าคือเขาจะถามว่าทำไงถึงดังทำไงถึงอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะเป็นคนช่างซักไซแล้วก็ไอ้กระโปรงเขานั่นแหละมันหลายชั้นเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ยาวเกินก็ต้องเม้มเข้า
11 ชั้น
<laughs> แล้วก็เวลาไม่รู้ใครเย็บให้นะมันก็
ค่ะ
ทรงสูงข้างต่ำข้างแล้วก็ต้องหาทิชชู่มาเตรียมไว้ให้เขาเนี่ยคือเขาไม่กล้าขอใคร
ค่ะ
อยู่ในคณะเนี่ยเขาไม่ค่อยมีก็ไปแค่ชะเง้อมองแล้วก็ขอให้อะไรมาใส่หน้าอกให้อะไรเงี้ยแล้วก็ห่างกันไปหลังจากที่ช่วยเดินสายตรงนั้นจนกระทั่งเขามาโผล่เป็นพุ่มพวงดวงจันทร์แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปเจอกันอีกในงานเดียวๆกันเนี่ยเขาก็ ยังไม่ได้แสดงเนี่ยเขาอุตส่าห์สละเวลาเดินไปหาเพราะว่าแม่ก็จะเอาแต่วงเพลงอีแซวลำตัดไปอย่างเงี้ย
ค่ะแม่ อืม
พอเขารู้เข้าไปแต่วันเนี่ยเขาก็จะเดินไปหาหน่อยหนึ่งมันก็เป็นที่ดีใจเพราะคนในคณะก็โอ้โหดีใจพุ่มพวงดวงจันทร์มาหาเรื่องนี้อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็มันก็จะห่างไปแล้วก็เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถอยไปถอยมาแต่ช่วงที่เขาไม่สบายนี่สิจะโทรศัพท์ปรึกษาบ่อย
ค่ะ อืมค่ะ
คือมันไม่สบายตรงหัวใจกันนะ
อ๋อ
แล้วเขาเป็นเด็กนะช่วงที่
ค่ะ
ได้รู้จักกับแม่เนี่ยแม่ก็มีความไม่สบายตรงหัวใจด้วยเขาก็เลยจะถามว่ามันยังไงก็เพียงแต่ก็สอนให้ทำใจกันอะหลายๆอย่างที่ประสบมาไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่
ค่ะ อื
ก็เนี่ยประมาณนี้ฉะนั้นจะว่า
ม ค่ะ
สนิทกินนอนด้วยกันก็ไม่ใช่แต่เป็นระยะระยะ
แต่พอเป็นผู้หญิงเหมือนกันคนบ้านเดียวกันเนี่ยมีอะไรก็เลยกล้าพูดกล้าคุยในเรื่องที่เป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
กล้าบอกอะไรเงี้ยนะ ถ้าพบปะแล้วมันเหมือนว่าเหมือนเราเคยอยู่กันมานานนักหนาแต่ความจริงเราก็ห่างกัน
ค่ะ